มาทำอีกวิธีนะคะทุกคน อ่า กดไปที่ตัวบวกนะคะ ที่เฟซเราเพิ่มเสียงเพลงในสตอรี่เรากดไปที่เพลงค่ะ แล้วก็เลือกเพลงได้เลยนะคะทุกคน อ่า จิ้มไปที่ช่องว่างตรงกลางนะคะ
ผมนั้นบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละคร
กดที่เรียบร้อยนะคะ ก็เนี่ยถ้าใครชอบสีพื้นหลังเนี่ย เปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ ตรงปุ่มน่ะ สีแดง สีเขียว สีดำ สีส้ม อ่ะ ค่ะ แต่ว่าเราจะเอาข้างล่างนะคะ เลื่อน เลื่อนขึ้นค่ะทุกคน เราจะเอา รูปภาพข้างหลังพื้นหลังของเราเอง แล้วก็เลื่อน เลื่อนหา อ่า ควรก็มีอยู่รูปเดียวนี่แหละเนาะ เอารูปนี้แหละ แล้วก็เพลงเราก็มาแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้ว ก็แชร์ไปได้เลยค่ะทุกคน อ่า เรียบร้อยค่ะ ทุกคน ก็ไปที่สตอรี่เหมือนกันค่ะ